สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำแกงส้มกันทำยังไงให้แกงส้มให้อร่อยน่ากินเข้มข้นตามไปในคลิปกันเลยจ้า
วันนี้ได้ปลาทรายมาสดมาก ทายสิจะทำเมนูอะไร จะอะไรซะอีกแกงส้มเนี่ยจ้า
Okay.
มาก
พริกแกงค่ะพริกขี้หนูสวนที่ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วจากนั้นพริกแห้งนะคะตามลงไปใครชอบเผ็ดก็ใส่ตามชอบเลยนะวันนี้รสใช้ประมาณ30 กว่าเม็ดนะคะจากนั้นเราก็ใส่ขมิ้นหนึ่งแง่งที่ล้างสะอาดแล้วตามด้วยกระเทียมไทยกระเทียมจีนปอกเปลือกสะอาด15 กลีบตามด้วยกุ้งแห้งตัวใหญ่นะคะเครื่องแกงเราจะได้เข้มข้นกะปิ1 ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะประมาณนั้น ตามด้วยเกลือเม็ดใหญ่1ช้อนโต๊ะใส่น้ำเล็กน้อยเพื่อสะดวกในการปั่นนะคะ ผสมทั้งหมดไปก่อนนะปั่นหยาบๆพอไม่ต้องปั่นละเอียดอันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ น้ำในหม้อแกงส้มอย่าใส่น้ำเยอะนะคะเพราะว่าผักมันจะคายน้ำออกมานี่เครื่องแกงที่เราปั่นไว้นะคะเทลงไปในน้ำเดือดแบบนี้เลยค่ะเทให้หมดเลยนะคะ น้ำเดือดอีกรอบแล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกแบบเข้มข้นรสใช้2ช้อนโต๊ะเห็นไหมสีน่ากินมากแล้วก็คนๆแบบนี้นะคะจากนั้นใส่ปลาลงไปตอนที่เราใส่ปลาห้ามคนเด็ดขาดนะเพราะงั้นแกงส้มเราจะมีกลิ่นคาวนะคะใส่ปลาลงไปหมดแล้วตามด้วยผักที่เราจะใส่นะคะวันนี้รสใช้อ้อดิบนะคะใส่ลงไปซื้อมาถุงใหญ่10 บาทคือจะบอกว่าถูกมาก อ้อดิบนี่จำลักษณะเขาจะคายน้ำท่านั้นแกงส้มเราต้องใส่น้ำไว้ก่อนถ้าใส่น้ำเยอะแกงส้มจะจืดแล้วก็ไม่อร่อยนะคะไม่ต้องตกใจนะที่เห็นมันเยอะเต็มหม้อแบบนี้เดี๋ยวมันก็จะเหี่ยวไปค่ะไม่ต้องห่วงค่ะพอเราใส่หมดแล้วก็อย่าลืมปิดฝาเนาะให้มันเดือดอีกรอบแล้วก็เราค่อย ชิมรสชาติตามที่เราต้องการให้กลมกล่อมนะคะเปรี้ยวนำเผ็ดตามแล้วก็หวานน้อยนะคะชิมนะคะถ้ารสชาติโอเคแล้วเราค่อยเติมน้ำตาลปี๊บลงไปเล็กน้อยจะไม่เติมก็ได้นะถ้าใครไม่ชอบ แค่นี้ก็ได้ละค่ะแล้วก็อีกอย่างจะให้อร่อยนะคะปิดฝา แล้วก็บีบมะนาวลงไปค่ะบีบรสใช้ประมาณ3ลูกนะคะเห็นไหมเสร็จแล้วไม่ยากเลยแกงส้มเรานะคะ ตักลงมาแบบนี้เลยค่ะใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟกินกับข้าวร้อนๆอ๋ออย่าลืมเวลากินข้าวอย่าลืมไข่เจียวด้วยล่ะทอดกินร้อนๆกับข้าว คือคู่กันมากเลยแกงส้มไข่เจียวนี่เป็นอะไรคู่กันต้องจัดค่ะถ้าใครเจอปลาทราย ทำแกงส้มค่ะอร่อยค่ะเห็นไหมหน้าตาน่ากินมากกินด้วยกันค่ะ